แฮ่ โอเคครับทุกคนก็ผมก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมกลับมาผมอีกครั้งครับ AGZENGame ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวดันเจี้ยนใหม่ประจำสัปดาห์กันนะฮะเป็นดันเจี้ยนประจำวันที่ 27 เดือน 4 2022 นะฮะโอเคก็เป็นดันเจี้ยนรูปเทเลเบิร์ดนะฮะเทเลเบิร์ดไฟนะ <laughs> ก็ดูจากปกแล้วเนี่ยน่าจะเป็นดันเจี้ยนที่แบบร้อนมากเลยนะทุกคนก็ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาชุดพรางมาด้วยนะฮะแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมขอไม่ใช้แล้วกันนะเพราะว่าผมไม่มีชุดพรางนะ <laughs> ผมแนะนำให้เอาชุดพรางมานะผมเพราะว่าเป็นห้องร้อนนะโอเคก็ไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนกันเลยดีกว่านะทุกคนไปกัน มานะทุกคนก็มาดูของที่ผมเตรียมไปก่อนละกันนะฮะ จึ๊บ นี่ของที่ผมเตรียมไปก็จะประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะฮะ นี่อันแรกก็จะเป็นยาเพิ่ม damage นะฮะก็เอามาเพิ่ม damage มารีด damage นะฮะแล้วก็อะไรอีกอ่ะ ไอ้นี้นะฮะไอ้น้ำอ่ะเอามา2ขวดนะฮะเรียกเป็นขวดแล้วกัน <laughs> ลืมแล้วก็ว่าเขาเรียกไปอะไรนะเอามา2ขวดเพราะว่าเป็นดันเจี้ยนร้อนนะฮะถึง2ขวดผมว่ามันไม่น่าพอคือ2ขวดแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันโอเคไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนเลยดีกว่า จึ๊บ จึ๊บมา นี่นะฮะเป็นดันเจี้ยนอันแรกเลยนะครับผมเป็นดันเจี้ยนรูปเทเลเบิร์ดนะฮะนี่มาดูของที่ผมได้ก่อนละกันนะฮะ ก็ได้เป็น Tech Teleporter นะฮะเป็นเครื่อง teleport อ่ะแล้วก็โล่ Tek นะทุกคนแล้วก็เสื้อพรางนะแล้วก็ อาโมซาซอแบบ Tek นะฮะโอเคก็ไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนกันเลยดีกว่าทุกคนไปกัน โอเคทุกคนก็เข้ามาในดันเจี้ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มาเดี๋ยวเปิดแผนที่กันก่อนแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวผมให้แผนที่ดันเจี้ยนนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนปิ้ง ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับแผนที่ดันเจี้ยนนี้นะฮะ โอเคไปเดี๋ยวจะผมเนี่ยจะเดินไปทางด้านล่างก่อนนะทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าดันเจี้ยนนี้เนี่ย เป็นดันเจี้ยนที่ไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถไปปราบบอสได้นะฮะก็ถ้าใครมาเข้ามาในดันเจี้ยนนี้แล้วก็มาปราบบอสอย่างเดียวเนี่ยก็แนะนำให้เดินไปทางด้านบนเลยเนาะแต่การที่เราไปเดินไปทางด้านบนเนี่ยเราจะไม่ได้ของพรีเมียมของเทคเลยนะฮะ เอาเป็นว่าปราบบอสอย่างเดียวโอเคห้องนี้ห้องอะไรวะห้องนี้เป็นห้องอารานิโอนะฮะ <laughs> โมเพลิน มาเลยมาเลยห้องอารานิโอเป็นห้องอารานิโอแบบธรรมดานะ มีแค่ wave เดียวนะฮะ2ตัว wave เดียวมาเลยมาเร็วถ้ามีอาการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน โอเคจบกันไปแล้วนะห้องนี้ ต่อไปนะฮะผมเนี่ยจะเดินลงไปด้านล่างนะ <laughs> มา มีอีกห้องหนึ่งนะฮะเป็นห้องติดต่อกันเลยนะ นี่ห้องนี้เป็นห้องห้องอะไรวะเป็นห้องของเจ้าแมลงปอนะเป็นห้องแบบห้องร้อนนะฮะโอเค มาเลยมาเลย ห้องนี้ก็เป็นห้องง่ายๆเหมือนกันนะเหมือนห้องที่แล้วเลยนะฮะ มีทั้งหมด4เวฟนะสำหรับห้องนี้ โอเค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 ก็มาดีก็มาดี ถ้ามีอาการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะขออภัยทุกคลิปเลย <laughs> คือเครื่องผมมันก็ไม่ได้แรงอยู่แล้วนะฮะทุกคน โอเค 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 ก็มาเลย มาเลย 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 wave ที่2 wave ที่2มาเลย แมลงปอ แมลงปอ โอเค มา ต่อไปก็ wave ที่3สินะ นี่ เกิดละ เกิดละ เป็นแมลงปอยักษ์ด้วยนะฮะทุกคน <laughs> คือผมจำได้ ไอแมลงปอในแมปอะมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะ นี่ โอเค wave ที่3จบยัง ไหนจบแล้ว มา wave ที่ โอ้โห หิวน้ำว่ะ มาเลย มาเลย wave ที่4 นี่ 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 wave สุดท้าย มาเลย มาเลย จึ๊บ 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 โอ้โห หมดสักทีดิ แม่งอย่าบินว่อน โอเค เรียบร้อยนะครับผม สำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องง่ายๆเลยนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวไปทางไหนต่อวะ <laughs> ไปทางด้านนี้นะฮะทุกคน จึ๊บ นี่ ไปทางด้านนี้เพื่อจะไปเอาของพรีเมียมนะฮะ นี่ทางไปเอาของพรีเมียมก็จะไปทางนี้เลยนะ มาสปาเลเซอร์ bug ไหม bug เปล่า โอเคสปาเลเซอร์ bug นะฮะ นี่ไม่ต้องใช้ปีกแมงปอเลยนะฮะ โอเค ไปกันเลย จึ๊บ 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 โอ้โห หิวน้ำอีกแล้วทุกคนเนี่ย คือมันหิวน้ำบ่อยนะฮะ สำหรับดันเจี้ยนนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นห้องร้อนไง มันไม่ใช่ห้องร้อนนี่ มันเป็นดันเจี้ยนร้อนนะฮะ โอเคมา กล่องนี้นะฮะ เป็นกล่องพรีเมียมเนาะ ใช่ปะ นี่กล่องนี้เลยนะฮะผม เป็นกล่องพรีเมียมก็ได้กระเบื้องปูพื้นมานะฮะ <laughs> นี่ได้เป็นกระเบื้องมานะฮะ มาเลยไป ไปสัตว์ลายทางก็จะเป็นเจ้ามดช็อป แล้วก็เจ้าไอเนี่ย เจ้าด้วงอ่ะ แล้วก็เจ้าเจอบาวด้วยนะฮะ โอเคมา ไป จึ๊บ จึ๊บ ก็ถ้าใครจะไปปราบบอสเลยให้วิ่งไปทางด้านบนเลยนะฮะ ก็ที่ผมมาทางด้านล่างเนี่ย เพราะว่าผมมาเอาของพรีเมียมของเทคนะฮะ โอเค ต่อไปผมก็ไปทางนี้นะทุกคน จึ๊บ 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 โอเค กับดักนี้ โห กับดักนี้ <laughs> ค่อนข้างจะเสียเวลาเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย จึ๊บ โอเค โอ้โห หิวน้ำไปแล้วทุกคน เฮ้ย มันหิวน้ำบ่อยแบบนี้ทุกคน โอเค เอาห้องนี้ห้องอะไรวะเนี่ย อ๋อ ห้องนี้เป็นห้อง raptor นะฮะ raptor แบบเพิ่มระดับ นั่นไงมาแล้ว นี่ ผมก็เอาโบล่ามาด้วยนะครับผม สับห้องนี้ นี่ โอ้กระตุกมากเลยอะ อะไรวะ โอ้ ถ้ามีอาการตกต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค โอเค มา มีทั้งหมด 4 ระดับนะฮะ ใช่ปะ <laughs> น่าใช่แหละ มาเลย มาเลย เป็นห้องง่ายๆเลยนะฮะทุกคน มาผมใช้ raptor จะใช้โบล่าในการจัดการมันละกันนะครับผม ใครไม่ใช้โบล่าก็ได้นะ แต่ผมขอใช้โบล่าละกัน มา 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 จึ๊บ โอเค มาแล้วมันมาแล้ว ไอชิบหาย เดี๋ยว หยิบโบล่าไม่ทันแป๊บนึง เอามันยืนนิ่งทำไมอ่ะ เอาเมื่อกี้ผมนึกว่ามันติดโบล่าแล้วโอ้โห แม่งเอ้ยมันยืนนิ่ง ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ แม่ไอ้นี่มันเอามากนะฮะ นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวกินยาเพิ่ม damage ซะหน่อย <laughs> ดูเหมือนว่าเลือดจะลดเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็การกินยาเพิ่ม damage เนี่ยจะช่วยให้มันจะช่วยให้เด้งเลือดด้วยนะ มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเฮ้ย โอ้นี่ไงมันเล่นยากเพราะอะไรเนี่ยมันเกมกระตุกแบบนี้นี่แหละ มาเลยมาเลย raptor แล้วไงโอเคจบกันไปแล้วนะทุกคนสำหรับห้องนี้ ก็เป็นห้องง่ายๆนะ โอเคต่อไปนะทุกคนผมจะวิ่งไปทางไหนวะ จะวิ่งไปทางด้านบนนะเอ้ยนี่มันทางนี้มันไปทางด้านล่างดีกว่า ก็ไม่ต้องวิ่งไปทางด้านล่างก็ได้นะเพราะว่าของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมสำหรับทางด้านล่างนะ โอเคก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะหิวน้ำตลอดเวลาเลยนะฮะ <laughs> ก็อย่าไปสนใจมันเลยนะทุกคนสำหรับการหิวน้ำเนี่ย คือดันเจี้ยนนี้มันชอบหิวน้ำนะฮะ โอเคต่อไปมาถึงตรงนี้แล้วไปทางไหนต่อวะ ไปทางด้านบนนะฮะเพื่อจะไปเอาของพรีเมียมอีกกล่องหนึ่งนะฮะ นี่โหกล่องพรีเมียมเยอะจริงๆนะสำหรับดันเจี้ยนนี้ <laughs> จริงก็ไม่เยอะหรอกมีแค่2กล่องนี่แหละไม่รู้2ว่า3แล้วแหละโอเค มา จึ๊บนี่โอเค วิ่งไปเลย มากล่องนี้ใช่ไหมน่าใช่แหละ จึ๊บ โอ้กระตุกมากเลยทุกคน โอเคกล่องนี้เป็นกล่องพรีเมียมนะฮะนี่กล่องนี้เลยนะทุกคน มาดูสิว่าได้อะไรได้กล่องนะฮะโอเคก็ถือว่าดีเลย ไปเดี๋ยววิ่งกลับไปนะฮะ วิ่งกลับไปที่จุดเดิมเจิบเจิบ เจิบวิ่งเพื่อไปเอาของเทคนะทุกคน เชิบไม่สิไปเอากุญแจนะฮะเพราะว่า กล่องทางไปเอากล่องเทคเนี่ยมันต้องไขกุญแจนะฮะก็ถ้าใครอยากได้กล่องเทค <laughs> ถ้าใครอยากได้ของเทคนะทุกคนก็ให้ไปเอากุญแจเพื่อไปเปิดประตูกุญแจก่อนนะฮะ ดันเจี้ยนนี้มันไม่ได้ทำแบบว่าแบบธรรมดานะฮะ โอเคโอเคมาถึงนี้ไปทางไหนต่อวะ โหลืมแล้วไงแม่งเอ้ยทางไหนไปเอากุญแจวะเนี่ย โอ้ชิบหาย <laughs> ทางนี้ทางนี้ น่าจะทางนี้แหละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็กล่องข้างๆคุณดูก็เก็บเลยก็ได้นะทุกคนแต่ผมขอไม่เก็บแล้วกัน เพราะว่ามันจะเสียเวลานะฮะ โอเคมากล่องนี้เป็นกล่องกุญแจนะทุกคนจึ๊บเปิดมาจริงไหม นี่นะฮะกล่องนี้เลยเป็นกล่องกุญแจ จึ๊บจริงๆก็ไม่ต้องเก็บกุญแจก็ได้นะฮะถ้าใครมาปราบบอสเลยนะทุกคน โอเคแต่ว่าผมมาของเทคไงก็เลยต้องมากุญแจก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าดูจากแผนที่แล้วนะ โอเคโอเคมาโอ้โหแล้วทำไมแผนที่มันปิดเองวะฮัลโหลแผนที่จะปิดเองดิ นี่จะเห็นได้ว่าผมหิวน้ำตลอดเวลานะ <laughs> อย่าไปสนใจมันเลยนะฮะทุกคนสำหรับการหิวน้ำ โอเคกระตุกมากเลยอ่ะ โอ้ถ้ามีอาการกระตุกต้องขออภัยด้วยนะฮะโอ้กระตุกแบบกระตุกจัดอ่ะ โอ้โหนี่ผมจะทำคลิปได้ปะนี่ โอเคโอเคมาเอาแม่งเงยไปทางผิดต้องไปทางด้านล่างดิ เดี๋ยวผมจะไปทางด้านล่างก่อนนะทุกคนเพื่อจะไปเอาของเทคลองนะ มาห้องนี้ห้องอะไรไม่ใช่ห้องนะ เจ็บเจ็บเจ็บ ไปเลยไปเลย ไปทางไหนวะลืมละ เดี๋ยวกินน้ำก่อนแม่งเอ้ย แม่งค่าสลบเริ่มเด้งละ มาไปทางนี้นะฮะโอเคโอเคโอ้โห ยืนมึนทั้งนานนะฮะโอ้โหลืมแล้วว่ากล่องเทคลองอยู่ตรงไหนนะฮะกล่องเทคลองมาทางนี้เลยนะทุกคน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บน่าจะทางนี้นะฮะทุกคน โอเคทุกคนห้องนี้นะเป็นห้องสัตว์เหมือนกันนะฮะทุกคนเป็นห้องของเจ้าเมกาโลซอรัสนะฮะก็ก่อนเข้าเนี่ยผมแนะนำให้ดูเวลาก่อนนะฮะโอเคก็ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะเป็นเวลา 9:38 น.นะฮะ ก็เข้าได้นะเพราะว่าเมกาโลตอนคืนเนี่ยคือมันจะโหดมากเลยนะฮะก็อย่าเข้าเลยนะทุกคนถ้าใครลงดันเจี้ยนตอนคืนนะนี่แต่ถ้าเป็นกลางวันมันก็จะเป็นอาการประมาณนี้นะฮะ มันก็จะนอนแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นห้องง่ายๆเลยนะฮะทุกคน เจ็บ ถ้าลงตอนกลางวันมันจะเป็นห้องง่ายๆนะถ้าลงตอนกลางคืนมันจะกลายเป็นห้องยากทันทีนะฮะ <laughs> จะเปลี่ยนจากห้องเมกาโลเป็นห้องระดับแบบว่าเล็บยาวแบบเมกาเทเรียมอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ นี่แต่ก็ดีนะว่าดันเจี้ยนนี้มันไม่มีเจ้าเล็บยาวนะ เจ็บโอ้โหตีไม่โดนโอ้โห มาเลยมาเลยมีทั้งหมด4 wave นะฮะ ใช่ปะเนี่ยใช่แหละเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น4 wave กันหมดนะฮะ โอเคโอเคมา นี่ไอตัวนี้มันนอนไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บนนี้มันอยู่บนนี้ มาวิ่งไปแมวชอบหิวน้ำว่ะโอ้โหผมละเบื่อจริงๆเลยสำหรับดันเจี้ยนนี่ <laughs> เบื่อเกมเหล็กไม่พอนะฮะเบื่อไอ้นี้ด้วยนะฮะนี่เบื่อคือมันชอบหิวน้ำบ่อยไงผมไม่มีชุดพรางไงถ้ามีชุดพรางพอได้แบบว่าใช้หน่อย โอเคเมกาโลอยู่ไหน นี่ต้องวิ่งหาเมกาโลอีกนะฮะ เดี๋ยวเมกาโลอยู่ไหนวะ เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้เมกาโลตายอ๋อแม่งเอ้ย หลอกกันได้นะหลอกกันได้นะ หลอกกันได้นะผมก็นึกว่าศพแม่งเอ้ย <laughs> แม่งเอ้ยก็ใครที่ไม่มีชิปเมกาโลก็สามารถมาลงดันเจี้ยนนี้กันได้นะฮะ มาเลยมาเลย เจ็บเจ็บเจ็บขอรีบเคลียร์หน่อยแล้วกันแม่งเอ้ยหิวน้ำบ่อยเหลือเกิน มา เจ็บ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 โอเค มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งนอนอยู่นู้นนะโอเค ไปวิ่งไปจัดการมันกันนะฮะ นี่ เอาตีไม่โดน โอเคเรียบร้อยนะฮะทุกคนสำหรับห้องนี้ ก็เป็นห้องง่ายๆเลยนะฮะทุกคน โอเคต่อไปเนี่ยผมจะพาไปเอากล่องเทคลองก่อนแล้วกันนะ จึ๊บจึ๊บโอ้โหชอบผิวน้ำจริงเลยแม่งเอ้ย <laughs> โอเคทางนี้ใช่ไหมน่าจะทางนี้แหละ ก็สองกล่องนี้แหละทุกคนไม่รู้ว่ากล่องไหนเป็นกล่องเทคลองแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันกล่องนี้ใช่ปะ กล่องนี้ กล่องนี้เป็นกล่องธรรมดานะฮะเป็นกล่องอาวุธนะกล่องนี้แหละกล่องนี้เป็นกล่องเทคลองนะทุกคน นี่ได้เป็นอะไรวะ ได้เป็นเทคสร้างบ้านหรือเปล่า นี่นะฮะได้เป็นเทคสร้างบ้านนะฮะเป็นเทคแบบอะไรวะแบบ slope อ่ะแบบ slope ลงไปนะโอ้โหหิวน้ำอีกแล้วเฮ้ยผมเพิ่งกินไปนะโหล โอ้โหดันเจียนเกินไปเปล่า <laughs> โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวพาไปเอากล่องเทคหลักแล้วกันนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันนะทุกคนไป โอเคทุกคนก็กล่องนี้เป็นกล่องเทคหลักเลยนะฮะก็อยู่ในห้อง raptor เมื่อกี้เลยนะฮะก็ตอนนี้ผมก็ปิดเสียงเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> คือเกมมัน lag แบบ lag จัดเลยนะฮะผมก็เลยแบบว่าต้องขอปิดเสียงเกมนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ โอเคก็กล่องนี้เป็นกล่องเทคหลักนะอยู่ในห้อง raptor ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีประตูล็อกอยู่นะก็ผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าต้องไปเอากุญแจก่อนนะผมก็ไปเอากุญแจมาแล้วนะฮะโอเคเปิดกันว่าเป็นกล่องเทคหลักจริงหรือเปล่า เจ๊บนี่นะฮะ นี่ได้อะไรเอ่ยได้เป็นอาร์โมซาซอเทคโอ้โห ค่าเมอร์500กว่าเลยนะฮะแต่ของแม่งก็โคตรใช้ <laughs> ดูของที่ใช้ดิฮัลโหล โอ้โห ดู element 1,800อะไรเนี่ยโอ้ไข่มุกดำ 8,000 what the คือไอของสามอันบนแรกอะคือผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะไอเหล็กไอโพลิเมอร์ไอคริสตัลอะคือมันหาง่ายอยู่แล้วนะ แต่ว่าไอเนี่ยไอไข่มุกไก่เนี่ย <laughs> มันหายากเกินไปเว้ย <laughs> element น่ะ element กับไข่มุกดำอ่ะคือมันหายากเกินไปเว้ยถึง armor ผมจะได้ armor เยอะก็จริงนะแต่ว่าโห แม่มันก็แบบว่าใช้ของเยอะเหมือนกันนะฮะโอเคทุกคนก็ได้ของเทคมาแล้วนะเดี๋ยวกลับไปที่จุดเกิดกันเลยดีกว่านะคนก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคนไปกันไปโอเคทุกคนก็เมื่อมาถึงจุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะวิ่งไปทางด้านบนขวามือเนาะโอเคเพื่อจะไปปราบบอสกันละฮะโอเคก็เก็บของพรีเมียมของเทคเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคไปกันเลยนะฮะก็จากนี้ก็วิ่งยาวเลยนะฮะ <laughs> วิ่งยาวจนกว่าจะถึงห้องสัตว์ต่อไปนะฮะโอเคโอ้โหลืมไปตรงนี้เป็นกำแพงตึ้มตั้มนะฮะ กำแพงนี้ครับทุกคนก็เป็นกำแพง2ตึ้มหายนะเป็นกำแพงแบบ slowly นะฮะ <laughs> โอเค รอมันตื้ม2ตื้มก่อนแล้วค่อยไปนะฮะ โอเคมา เอาตื้มดิ ฮัลโหล เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะฮะ นี่1ตื้มละ เจ๊บ โอเค2ตื้ม โอเค ไปกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมหิวน้ำแล้วแม่งเงยน้ำหมดแล้วชิบหายแล้ว เอาไงดี <laughs> โอเค ถึงจุดเติมน้ำพอดี จุดนี้ผมเป็นจุดเติมน้ำ แต่ว่าให้รีบเติมน้ำนะ เพราะว่ามันมีปิงด้วยนะฮะ สำหรับจุดเติมน้ำนี้ ก็ระวังเติมน้ำกันด้วยนะ อย่าแช่นานนะฮะ โดนปิงกัดนี่แบบ คือมันไม่คุ้มนะ โดนปิงกัดนี่ไม่คุ้มนะฮะ โอเค มาจุดนี้เป็นสะพานเลเซอร์ใช่ไหม นี่ ขอใช้ปีกแมลงปอลั่น จื๊บ โอ้โห กระตุก โอ้โห นี่ผมปิดเสียงเกมนะเฮ้ย โอ้โห ถ้ามีการกระตุกก็ต้องขอไปด้วยนะ มา ต่อไปก็ไปห้องนู้นกันเลยดีกว่า ไปห้องสัตว์ต่อไปนะฮะ เจิบ เจิบ โอเค ห้องนี้นะฮะ เป็นห้องของเจ้าเทอร์เบิร์ดกับเจ้าคาปูตุคัสนะฮะ โอเค ก็ไปเข้ากันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะใช้แค่ดาบนะฮะ สำหรับห้องนี้ ก็เป็นห้องง่ายๆนะ ถึงมันจะปลดก่อนะ เป็นห้องแบบปลดก่อนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นห้องง่ายอยู่นะ เพราะว่ามันฟัน2-3ทีมันก็ตายแล้วเห็นปะ นี่ เห็นปะ มันฟัน2-3ทีมันก็ตายแล้วนะฮะ ก็เป็นห้องง่ายๆนะฮะ โอเค โอเค มา อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่นี่ ไอ้คาปูตุคัสเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วในห้องนี้ มันกระโดดมาไง ไอ้เทอร์เบิร์ดไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก มา wave ที่3มาเลย น่าจะมีทั้งหมด4 wave นะฮะ เอาหาย เอาเฮ้ย อ๋อ ไม่รู้หายไปไหนนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ มาเลย มาเลย โอเค wave สุดท้ายนะ เมื่อกี้น่าจะ bug นะ ขับลูกัสหายเฉย <laughs> โอเค โอเค มา นั่นไง มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาเลย มาเลย ไอ้คาปตุคัส โอ้โห แม่งเงยตีแรงเอาเรื่องกันนะ <laughs> คาปตุคัสนี่แหละ แม่งเงย damage แรง แต่เทอร์เบิร์ดไม่เท่าไหร่หรอก โอเคทุกคนไป เดี๋ยวไปกันต่อนะสำหรับห้องนี้ก็เคลียร์เรียบร้อย ต่อไปผมจะไปทางด้านนี้เนาะ โอเค ไปกันเลยดีกว่า เจิบ เจิบ มา เจิบ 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 ไปกัน ไปกัน โอเค จุดนี้ก็เป็นจุดเติมน้ำอีกจุดหนึ่งนะ จุดนี้ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันมีปิงที่จุดเติมน้ำตรงนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าจุดเติมน้ำตรงนู้นคือมันมีแน่นอนนะฮะ คือห่อให้ระวังกันด้วยนะฮะทุกคน โดนปิงกัดในระหว่างแบบว่าอยู่ในดันเจี้ยนคือมันไม่ค่อยคุ้มนะฮะทุกคน โอเค ห้องนี้ห้องอะไรวะ ห้องนี้ อ๋อ จำได้แล้ว ห้องนี้เป็นห้องของเจ้าทูรอนกับพีโกมัสเต็กนะฮะ ก็ผมก็เคยเคลียร์ห้องนี้ไปแล้วนะฮะ ในดันเจี้ยนซาเปจาราป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็วิธีรับมือของผมก็ทิ้งของแล้วก็ไปตีมันเลยนะฮะ โอเค เจ็บ เดี๋ยวนะ ทิ้งของที่มันขโมยได้อ่ะ โอเค drop on เลย แล้วก็รีบเข้า จึ๊บ รีบเข้า โอเค มา เป็นห้องแบบ jungle not นะฮะ ให้ฆ่าเจ้าทูดอนก่อนพีโกมาสเต็กนะ ถ้าไม่ฆ่าเจ้าทูดอนเนี่ยพีโกมาสเต็กมันจะเกิดเรื่อยๆนะฮะ โอเค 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 ไอทูดอน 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 ชิบหายแม่งเลือดลดรัวๆ ชิบหายแล้ว โอ้โห ผมลืมยา ลืมกินยาเพิ่ม damage ว่ะ โอ้โห นั่นไง สลบแล้ว เอ้ย รีบฟื้นแล้ว รีบฟื้น ไม่ โอ้โห เลือดลดเรื่อยๆ เร็ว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  นี่นะ ไม่ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเจ้าทูดอนตายแล้วนะฮะ โอเค โอเค เหลือแต่พีโกมาแตกแล้ว พีโกมาแตกก็ไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ จะน่ากลัวแค่ทูดอนนี่แหละ ดูเลือดผมเนี่ยเลือดผมลดเรื่อยๆแล้ว ลืมกินยาเพิ่ม damage ไง เจ็บ รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ เรียบร้อยนะ โอเค ไปเก็บของก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอา เก็บดิ นี่นะ มีเวลาอีกตั้ง1นาทีเนี่ย ก็เป็นการเคลียร์ห้อง เวลาเจอห้องพีโกมาเตกอ่ะ ให้ทิ้งของนะ เพราะว่าของมันจะหายนะฮะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวดับของให้เรียบร้อยแล้วกัน นี่ประดับของให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเค เมื่อดับของเรียบร้อยแล้ว อ้าว แม่งเอ้ย ห้องไม่คิ <laughs> ห้องบั๊กอีกแล้ว โอเค รอสักครู่นะฮะ นี่ โอเคมา เรียบร้อย ไปกันต่อนะฮะ เจ็บเจ็บเจ็บ สาเหตุที่ผมเอายาเพิ่ม damage เนี่ย ผมเอามารีเลือดเฉยๆนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าเลือดผมแบบ โห ลดเรื่อยๆเลยนะฮะ ผมเอามารีเลือดเฉยๆนะ โอเค กำแพงตรงนี้อีกแล้วเหรอ กำแพงตรงนี้เนี่ย เป็นกำแพง2ตื้มหายเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย โอเค 1ตื้มละ 2ตื้มนี่ อ้าว หรือว่ามัน2ตื้มไปแล้ว เฮ้ย ผมจำได้มัน2ตื้มหายนี่ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงแล้วกัน เผื่อผมดูผิดไง 1ตื้ม 2ตื้ม โอเค 2ตื้มหายนะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย เหมือนกำแพงอันที่แล้วเลย โอเค ไปกันต่อนะ ไปทางไหนวะ มา เดี๋ยว ใกล้ถึงห้องบอสแล้วนะฮะ มา เดี๋ยวเก็บ ไว้เก็บของสักนิดนึงแล้วกันนะทุกคน จืบ โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมก็น่าจะใกล้ตายไปเต็มทีแล้วนะ <laughs> โอ้ ลงดันเจี้ยนดีแม่งใกล้ตายตลอดเลยแม่งเอ้ย น้ำก็ลดอย่างรวดเร็ว โอเค ห้องนี้เป็นห้องบอสนะฮะ ส่วนของข้างบนว่าผมจะแนะนำให้เก็บหรือว่าไม่เก็บก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นของธรรมดานะ ไม่ใช่ของพรีเมียมหรือว่าของเทคนะ โอเค ก็ก่อนที่จะลุยห้องบอสกัน ผมขอไป save ก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วเจอกันทุกคน ไปกัน โอเค ทุกคนก็กลับมากันอีกรอบแล้วนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวลุย dungeon กันเลยดีกว่า เอ้ย ลืมเปิด quest weekly dungeon นะฮะ โอเค โอเค เปิด quest weekly dungeon ละ ไป ลุยบอสกันเลย จึ๊บ ก็บอสของ dungeon นี้เนี่ย เป็นบอสอะไรวะ เป็นบอสด้วงนะฮะ โห <laughs> กว่าจะนึกออก โอเค ผมเนี่ยจะขึ้นไปด้านบนก่อนละกันเพื่อหามันนะ โอ้โห เหยียบอะไรอีกเนี่ย โอ้ ตาลาย ตาลาย นี่ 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 นี่ยิงไปนะมันมาแล้วมันมาแล้ว รีกระสุนนี่รีกระสุนไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่ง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  วิ่ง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  โอเค ยิงไปเลยยิงไปเลยเดี๋ยวหาจุดบั๊กก่อน ตรงนี้ป้าจุดบั๊กด้วง ยึบใช่ไหม แกโดนแล้วแกโดนบั๊กแล้วอย่างนี้ก็ยิงรัวรัวเลยสิครับ มาเลยมาเลยก็เสียงเกมอาจจะไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะมันมาแล้วมันมาแล้ว แม่งไงมันหลุดบั๊กมันหลุดบั๊กว่ะมันหลุดบั๊กว่ะอย่างนี้ก็ติดบั๊กเหมือนเดิมดิเอ้ยแม่งมันไม่ติดบั๊กว่ะ โอ้โหมันไม่ติดบั๊กเฉยเดี๋ยว ติดบั๊กเรียบร้อยอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ นี่ยิงตูดรัวๆนะฮะ มาเลยมาเลยเอ้ยมันหลุดบั๊กอีกแล้วมันหลุดบั๊กอีกแล้วมันหลุดบั๊กอีกแล้ว <chuckles> นี่ทริคของผมก็จะใช้ทริคประมาณนี้เลยนะนี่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 ยิงตูดไปยิงตูดไป ก็ผมเนี่ยจะไม่ยิงหัวแล้วกันนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ายิงหัว damage มันจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ ก็ความรู้สึกผมจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะโอเคโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่ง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  โอเคติดบั๊กไปก่อนติดบั๊กไปก่อนเดี๋ยวโอ้มันหลุดบั๊ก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  ติดบั๊กแล้วนี่ยิงไปเอ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด <chuckles> นี่ผมจะวนแค่ตรงนี้แหละ จะวนให้มันติดบั๊กตรงนี้แหละมาเลย นี่ ยิงไป ยิงไปมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่นะผมจะวนไปเรื่อยๆนะจะวนยิงไปเรื่อยจนกว่ามันจะตายนะฮะ ก็เพราะว่าเจ้าบอสด้วงเนี่ยมันจะมีจุดบั๊ก แต่ละจุดเนี่ยคือบอสแต่ละบอสอะมันจะมีจุดบั๊กแต่ละจุดนะฮะก็ให้คนดูลองหากันดูนะฮะ โอเคโอเคส่วนบอสนี่ก็จุดบั๊กก็ตรงนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าเราใช้จุดบั๊กให้เป็นประโยชน์เนี่ยเราจะสามารถปราบบอสได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเคโอเคมาเลยมาเลย จุกจุก ติดบั๊กเปล่า สวยติดบั๊ก โอ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว โอเคโอเคมันจะตายแล้วนะฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โป้งเอายังไม่ตายอีก โป้งเรียบร้อยนะฮะ โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วนะสำหรับดันเจี้ยนนี้ก็เป็นดันเจี้ยนที่ง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าจะยากก็ยากแค่ห้องในดันเจี้ยนนี่แหละมันเป็นแบบว่าห้องร้อนไงก็ให้เอาชุดพรางมานะฮะผมไม่ได้เอาชุดพรางไงมันก็เลยแบบว่าดูยากๆนะฮะ <chuckles> โอเคก็ไม่เป็นไรแล้วกันก็ถือว่าผ่านดันเจี้ยนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวจบคลิปกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเคทุกคนก็ไปกันมากผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยผมจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนี้นี่นะคลิปหน้าจะไปรอติดตามได้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะฮะแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ ปีโอ้โหแสงใสลุงวิบวับวิบวับเป็นไงล่ะโอเคทุกคนบ๊ายบาย